อื่นนะเรามาเรียนรู้กันก่อนนะครับว่า Landing page คืออะไรนะครับ มีกี่ประเภท Landing page นะครับก็คือเว็บเพจเนาะที่มีจุดประสงค์เฉพาะนะครับที่ใช้ในการทำตลาดนะครับหรือการทำโฆษณา ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าเว็บเพจนะครับกับ Landing page มันต่างกันตรงไหน ต่างกันนะครับก็ตรงที่ตัว Landing page เนี่ยจะต้องมีจุดประสงค์เฉพาะนะครับแล้วก็การเข้าถึง Landing page เนี่ยโดยมากก็จะคลิกมาจากทางอีเมลนะครับจากโฆษณาใน Google นะครับ YouTube หรือว่า Facebook ต่างๆนะครับ เดี๋ยวลองมาดูรูปถัดไปกันนะครับ รูปถัดไปนะครับก็จะแสดงถึงว่าตัว landing page เนี่ยมันจะมีเนี่ยครับแหล่งที่มาจาก Facebook Hotmail Gmail นะครับ Baidu หรืออะไรก็ตามเนี่ยเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับเพื่อลงมาถึงเป้าหมาย ซึ่งตัวเป้าหมายเนี่ยครับจะแบ่งได้ 2 ประเภท อย่างแรกคือ Lead Generation Landing Page นะครับหรือเราเรียกย่อๆกันว่า Lead Gen ตัว Lead Gen นะครับเป็น Landing Page ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลต่างๆนะครับของลูกค้าที่เราต้องการ เช่นอาจจะเป็นอีเมลนะเป็นที่อยู่ เป็นชื่อ เป็นเพศ หรือว่ารายได้ อย่างที่ 2 คือ Click to Landing Page นะครับ ตัวนี้จะเป็นที่นิยมกันมากในพวกของ e-commerce นะครับ หรือว่าคนที่ทำนายหน้าออนไลน์ เพราะว่าเราต้องการให้ลูกค้าเนี่ยกดเข้ามาคลิกในลิงก์เรา เราอาจจะมีคอนเทนต์สักอย่างให้ลูกค้าแล้วให้ลูกค้ากดผ่านลิงก์เนี่ยแล้ววิ่งเข้ามาหาสินค้าที่เราต้องการเลย เดี๋ยวต่อมาเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ อย่าง Lead Gen เนี่ยที่เป็นตัวอย่างยอดฮิตตัวอย่างหนึ่งก็คือพวกเว็บนะครับที่ทำเกี่ยวกับพวก Free Keyword Tool ต่างๆเนาะอย่างที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยเป็นตัวของ worldstream.com/keyword นะครับ ตัวนี้เขาก็จะให้เราทำการกรอก URL เว็บไซต์ต่างๆ เข้าไป พอกรอกเสร็จเนี่ยเราก็จะได้รู้ใช่ไหมฮะว่า keyword เนี้ยมีคำนะครับที่ค้นหาอยู่กี่คนนะครับ มีราคาต่อคลิกเท่าไหร่ แต่เขาก็จะใช้วิธีนี้ครับ คือบางทีก็จะมีการอาจจะโชว์แค่ 3 อันดับแรก เสร็จปุ๊บอันดับตั้งแต่ที่ 4 ถึงอันดับท้ายๆเนี่ยจะไม่โชว์ ถ้าอยากรู้นะ เราต้องไปลงทะเบียนอีเมล ซึ่งตรงนี้เขาก็จะได้อีเมลจากเรานะครับ ได้ชื่อได้เพศต่างๆ แล้วนำข้อมูลตรงนี้ไปทำการตลาดต่อได้ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวอย่างของ Click to Landing ตัวนี้เป็น landing page ของผมเลย ซึ่งทำจากตัวของ ecomobi ฟรีนะ เดี๋ยวจะแสดงให้ดูภายหลังนะครับ ก็คือก็จะมีสินค้าใช่ไหมฮะ มีชื่อกดเข้าไปเนี่ยเข้าถึงลิงก์ซื้อสินค้าได้เลยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้าง เรามาดูเว็บแรกอย่างเว็บ Unbounce นะครับ Unbounce เนี่ยเขาจะมีค่าใช้จ่ายเริ่มต้นนะครับ อยู่ที่ 99 ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ ก็คือประมาณ 3,366 บาทต่อเดือนเนาะในปัจจุบัน ซึ่งสูงสุดเนี่ยมีถึง 625 ดอลลาร์ต่อเดือนเลยนะครับ ต่อมาเว็บที่ 2 คือ Instapage Instapage ก็จะมีตัว rate เดียวเนาะ ก็คือ 199 ดอลลาร์ต่อเดือน หรือประมาณ 6,766 บาท ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเว็บไหนนะครับ เราก็จะพบว่ามีค่าใช้จ่ายที่เกินพันต่อเดือนอะแต่วันนี้ผมจะมาเสนอ 1 เว็บหรือ 1 แอป คือทำผ่านเว็บหรือแอปก็ได้นะครับ ที่ชื่อว่า ecomobi passio ซึ่งใช้ฟรี แล้ววันนี้เราจะมาสอนกัน เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันเลยครับ ต่อมาเราไปดูวิธีการทำ landing page ฟรีนะครับจาก ecomobi passio กัน ขั้นแรกนะ เราไปเข้าที่แอป ecomobi passio นะ หรือใครนะครับที่ไม่สะดวกในการใช้แอป จะใช้ผ่านคอมก็ได้ก็พิมพ์เหมือนกันนะครับ ecomobi passio หลังจากนั้นนะครับให้เราไปเลือกที่ passio page ถ้าเป็นเว็บไซต์ก็จะมีคำว่า passio page ขึ้นให้เราคลิกเข้าไปตรงนั้นเลยนะครับ ต่อมานะสำหรับใครที่ใช้งานครั้งแรกเนี่ยจะมาโผล่หน้านี้ก่อน คือเขาจะให้เลือก template นะครับหรือรูปแบบหน้าตาที่เราชอบก็ค้นหาได้ หลังจากที่เลือกได้แล้วก็จะมาโผล่หน้านี้นะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยองค์ประกอบของ landing page นะครับจะประกอบด้วย 3 ส่วน ส่วนแรกคือ header นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือ body นะครับ แล้วส่วนที่ 3 ก็คือ footer header ก็คือส่วนบนที่เราเห็นเนี่ยนะครับ body ซึ่งใช้แสดงเนื้อหานะครับ แล้วก็ลิงก์ต่างๆ ต่อมาส่วนสุดท้ายนะครับก็คือตัวของ footer หรือจุดด้านท้ายนะครับ ซึ่งถ้าเราต้องการที่จะแสดงส่วนไหนหรือไม่แสดงส่วนไหนเนี่ยเราสามารถกดเครื่องหมายลักษณะนี้ได้นะตัวสีแดงเนี่ยถ้าเป็นสีเทาเนี่ย header ก็จะไม่แสดงนะครับ แต่ถ้าเป็นสีแดง header ก็จะแสดงปกติ ต่อมานะครับ ในส่วนของการแก้ไขก็ง่ายๆเลยจุด 3 จุดนะครับ ก็จะมีซ่อนบล็อกนะเลื่อนไปข้างล่าง แก้ไขย้ายไปที่ลบบล็อกนะครับ ก็จะคล้ายๆกัน แต่เดี๋ยวจุดที่น่าสนใจเลยที่เราต้องเรียนรู้กันวันนี้คือในส่วนของ body นะครับ เพราะเป็นจุดนะครับที่เราจะใช้ในการขายสินค้า body นะครับจะมี 2 ส่วนหลักๆ ก็คือส่วนแรกคือการเพิ่มกลุ่มสินค้า วิธีการเพิ่มกลุ่มสินค้าให้เราไปที่วงกลม แล้วก็มีเครื่องหมายบวกอยู่ข้างในกดบวกหนึ่งครั้งครับ ตรงนี้ถ้าเราพิมพ์ชื่อกลุ่มเข้าไปสมมติผมพิมพ์เข้าไปว่าทดสอบนะครับ กดบันทึก ก็จะสร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมาเห็นไหมฮะตอนแรกจะมีงานช่างไฟฟ้ามีการลงทุนตรงนี้จะมีทดสอบเพิ่มเติมเนาะในกลุ่มทดสอบเนี่ยเราสามารถที่จะทำการเพิ่มสินค้าโดยกดเพิ่มครับ ตรงนี้ให้เราไป Copy ลิงก์สินค้ามา ผมจะเอาตัวเตียงมาใช่ไหมครับ ผมกดเลยปุ๊บ คัดลอกลิงก์ครับ หลังจากนั้นนะครับนำลิงก์เนี่ยไปวาง กด paste ครับ รอสักครู่นะครับ ให้เราใส่ชื่อสินค้าเข้าไปอีกรอบนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะทำการเปลี่ยนรูปภาพได้นะ หลังจากนั้นเรากดเพิ่มปึ้มก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เราก็จะมี landing page นะครับ ของตัวเองเพื่อใช้ในการทำนายหน้าออนไลน์ต่อไปครับ วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ